ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะนะคะฝากตัวด้วยนะคะ ฮเยซันดูท่าทางจะว่างมากเลยนะ เอ๊ะนายกินมันเข้าไปแล้วใช่ไหม หมาตัวนั้นรู้ไหมว่านายกำลังจะกินพวกเดียวกันแชะ ฮะใครจะไปสน ด้านแย่ๆของนายอะ น้องหมารู้หรือเปล่า ฉันจะ ไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะไม่ทิ้งนายไป เฮ้ย ฟีดฟีด กลิ่นเหมือนอุ้มเท้าลูกหมาเลย ได้กลิ่นไหมกลิ่นเหมือนลูกหมาเลย ฮะฉันชอบมันมากนะ วันนั้นฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญแต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันคือพรหมลิขิตไม่น่าเชื่อเลย ตัวต้องตั้ง ก้าวร้าวที่ฉันเคยเกลียดหายไปในทันทีเมื่อฉันอยู่ข้างเขา ปูดปูดเอาล่ะมานอนต่อกันอีกหน่อยดีกว่า ตอนนี้สบายขึ้นเยอะเลยแฮะ พอนึกถึงความใส่ใจที่เขาแสดงออกมาตลอด2 วันที่ผ่านมาแบบ ทำเอาฉันอยากจะพักเรื่องแก้แค้นไว้ก่อนแต่ตอนนี้ยูชินยองอยู่ที่ไหนนะ ทั้งๆที่ฉันก็ได้กลิ่นเขาจากตรงนี้แท้ๆ เอ๊ะแต่นี่มันอะไรเนี่ยทำไมผ้าห่มมันขยับได้ อย่าบอกนะ อ้าวฮะ นี่แกบ้าไปแล้วหรือ ไม่รู้ว่ายิ้มหรือขู่กันแน่ลูบ เอ๊ะขนนุ่มมากเลย ว้าวฉันรู้อยู่แล้วว่านายจะทำตัวสบายแบบนี้แต่ทำไมต้องมาทำตอนสุดท้ายด้วยเล่า เอ๊ะในรอบ10 ปีนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันสติดีถึงจะอยู่ในร่างจริงก็เหอะอะ ยุนชียอง ถ้างั้นนายก็มีอาการ เฟโรโมนช็อกมา10 ปีแล้วเหรอใช่ก็เลยต้องพึ่งยาหนักมาก ทำไมนายถึงมารับฉันดึกขนาดนี้ ก็เพราะว่า ตอนแบบนี้สิ่งที่นายทำได้ก็มีแค่จูบเหรอคิคิ ฮะ อะเดี๋ยวฉันดูเองโทรศัพท์ บางครั้งฉันก็รู้สึกขอบคุณ เฮชันนะที่เขาพูดอะไรก็ได้ง่ายๆเสมออะไรนะเกิดอะไรขึ้นเฮชันทำอะไรอีกแล้ว เอ๊ะแม่นี่ลูกกำลังมีแฟนจริงๆหรอฮะ ไอ้สารเลวนี่มันนอกใจไปเจอคนอื่นงั้นเหรอ ดูเหมือนจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับดูนี่สิ นี่ลูกกำลังมีแฟนจริงๆหรอ เขามาจากตระกูลลูกผสมเหรอ ฮะ นี่ฉันนี่ ไม่ใช่เหรอ รู้หรือเปล่า หมาป่าเป็นสัตว์ที่มีคู่ครองตัวเดียวไปตลอดชีวิต และรักษาความบริสุทธิ์ก่อนแต่งงานด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องแต่งงานกันสิ บ้าไปแล้วเหรอ นั่นไม่ใช่ฉัน เราก็นอนด้วยกัน แค่ครั้งเดียวจะแต่งงานบ้าบออะไร แต่นายเล่นจู่โจมฉันก่อนนะ นี่นาย นี่มันอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่านายเคยคิดจะกินฉันแล้วทิ้งน่ะ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ อ๋อ ที่แท้ก็อยากจะลองลิ้มลองให้หนำใจก่อนจะตัดสินใจนี่เอง ทำไมนายถึงพูดแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นเรามาลองชิมกันอีกสัก 2-3 ครั้งดีไหม อย่างน้องชายนายแข็งสิยุนจียอง เดี๋ยวก่อน หยุดนะ ไอ้บ้าโรคจิตเอ้ย